โลกวิญญาณคิดว่าเมื่อสภาวะการมาถึงยุคนี้ โลกมนุษย์กำลังจะเกิดไฟอเวจีขึ้น เผาผลาญในไม่ช้า แหลมสุวรรณภูมิจะเป็นจุดชนวนแห่งการก่อ ทำอย่างไรเล่าจะระงับได้ จึงมีมติให้ตรวจว่าเหล่าโพธิสัตว์แห่งยุคในแดนพุทธภูมิมีใครบ้างที่มีฌานแก่กล้า สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ คลิปนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพ พรหมทั้งหลายในวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง นั่นก็คือวันวิสาขบูชาที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจในเบื้องลึกเบื้องหลังของวันสำคัญดังกล่าวนี้ บัดนี้เป็นวันแห่งวิสาขบูชา เป็นวันอัศจรรย์ขององค์ศาสนาพุทธที่เป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมณโคดมมาร่วมอยู่ในวันเดียวกัน เพราะเหตุใดเล่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมจึงตั้งจิตอธิษฐานจิตเช่นนี้ เพราะว่าพระองค์มีเจโตปริยญาณอย่างรู้การล่วงหน้าในพุทธกาลว่า ในอนาคตการข้างหน้านั้น ศาสนาพุทธของพระองค์จะเหลือแต่กระพี้และเปลือกแห่งพุทธะเท่านั้น เมื่อเหลือแต่กระพี้และเปลือกแล้ว ถ้าพระองค์ไม่จัดการให้วันแห่งความสำคัญรวมกันเป็นวันเดียวกันแล้วไซร้ เหล่ามนุษย์ยุคต่อมาจะเอาวันพิธีการศาสนาเพื่อการหากินเลี้ยงชีพ นี่คือเอาศาสนามาบังหน้าเพื่อเลี้ยงชีพประทังชีวิตอย่างซึ่งเป็นอยู่เช่นในยุคปัจจุบันนี้ ณ บัดนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงหลับตาและวาดภาพวิปัสสนึก ก็คือจงนึกถึงขณะนี้ วันนี้เวลานี้เมืองกุสินารา แห่งดินแดนสารวันอันเป็นแห่งที่องค์สมณโคดม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรินิพพานสิ้นจากโลกมนุษย์ คือทิ้งขันไว้ในโลกมนุษย์ จิตวิญญาณพุ่งสู่เทวโลกชั้นดาวดึงส์ท่านจงหลับตานึกมโนภาพดูสิว่า เหล่าบรรดากษัตริย์ก็ดี เหล่านักบวชในสมัยนั้นก็ดี เหล่าสาวกที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่สำเร็จก็ดี ได้เกิดโกลาหลด้วยการหลั่งน้ำตา เสียดายในการสิ้นขันของพระสมณโคดม ซึ่งได้ทิ้งสังขารไว้ณเมืองแห่งนี้ อันก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมขนาดหนักในโลกมนุษย์แห่งสมมุติในวันนั้น แต่ขอให้ท่านทั้งหลายจงหันความสนใจมาดูในโลกวิญญาณบ้าง พรหมโลกเทวโลกยมโลกได้เตรียมการต้อนรับดวงพระวิญญาณขององค์สมณโคดมที่พระพุทธเจ้าแห่งยุคที่ถูกส่งลงมาโลกมนุษย์ให้ทำการเผยแพร่สัจธรรมเป็นผลสำเร็จ ณ บัดนี้โลกวิญญาณได้เกิดความยินดีปราโมทย์ต้อนรับดวงพระวิญญาณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับขึ้นสู่เบื้องบนสวงสวรรค์ คราวนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย จงระลึกย้อนไปถึงโลกอีกโลกหนึ่งคือมารโลก บรรดาเหล่ามารทั้งหลายได้ตีฆ้องร้องป่าวด้วยความโสมนัสปรีดาว่า บัดนี้คนดีแห่งโลกมนุษย์ได้สิ้นแล้ว ศาสนาจะถูกการปกปิดของเหล่าอลัชชีในยุคต่อมา วันเวลานี้ได้ให้ท่านนึกถึงความโศกเศร้าพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นจะขอเปลี่ยนฉากใหม่อีกวาระหนึ่งก็คือ ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งวิปัสสนึก นึกไปสู่ณ ดินแดนอีกแห่งหนึ่งคือลุมพินีวัน ที่อยู่ติดระหว่างกรุงกบิลพัสกับเมืองกะระนะ กรุงเทวทหะ วันนี้ได้เกิดความมหัศจรรย์ สิทธัตถราชกุมารได้ประสูติณดินแดนลุมพินี สถานแห่งแคว้นกบิลพัสและกะระนะในพื้นแผ่นดินแห่งชมพูทวีป เป็นวันแห่งโสมนัสอันยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่ากรุงกบิลพัสทั้งกษัตริย์ ทั้งเหล่าพราหมณ์ ทั้งเหล่าข้าราชบริพาร รวมทั้งเหล่าประชาชนได้เกิดความปิติโสมนัสว่า บัดนี้กรุงกบิลพัสได้กำเนิดเกิดมีกษัตริย์ ผู้ที่จะสืบเชื้อสายแห่งศากยราชแล้ว เพราะฉะนั้นจึงให้ท่านนึกถึงความตายแล้วค่อยนึกถึงความเกิด ก็คือนึกดีใจขึ้นมาณบัดเดี๋ยวนี้เลย ขอให้ท่านทั้งหลายนึกว่าจินตนาการในการชื่นชม ถ้าเป็นหญิงก็ว่าจินตนาการภาพว่า บัดนี้มีบุตรน้อยๆเกิดขึ้นในดินแดนแห่งพื้นปฐพีแหลมชมพูทวีป ถ้าเป็นชายก็ได้เกิดความปิติปราโมทย์แห่งความที่จะได้เป็นบิดาคนขึ้น ณ บัดนี้ซึ่งเป็นความอัศจรรย์ในครั้งนั้น เมื่อท่านนึกถึงความดีใจและนึกถึงความเสียใจแล้ว ขอให้ท่านจงใช้หลักวิปัสสนึก นึกต่อไปถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งคือ เมืองกุรุสกะประเทศ ซึ่งเป็นเมืองที่องค์สมณโคดมได้ตรัสรู้ณพื้นปฐพีแห่งใต้ร่มเงาต้นโพ เวลานี้ สัจจะแห่งธรรมอันแท้จริงได้อุบัติขึ้นณโลกมนุษย์ โดยมีผู้ที่จะนำออกมาเผยแพร่สั่งสอน เมื่อท่านนึกถึงความตายแล้วมานึกถึงการเกิด จึงขอให้ท่านนึกถึงความอนิจจังแห่งสรรพสิ่ง คำว่าสัจธรรมขึ้นณบัดนี้ ในการครั้งนี้แลได้เกิดบรมศาสดาขึ้นในโลกมนุษย์ ณวันนี้เวลานี้ ในการที่จะทำให้พื้นแผ่นดินแห่งคำว่าศาสนาพุทธได้เจริญงอกงามขึ้น แผ่เข้ามาจนถึงเมืองต่างๆ ในแหลมสุวรรณภูมิ และในสภาพการนั้น ขอให้ท่าน ทั้งหลายโปรดสดับรับฟังว่า เพราะเหตุใดจึงทำให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งโคดมได้เข้าสู่ในการเป็นนักบวช เนื่องจากเหตุว่าในยุคนั้นชมพูทวีปได้เป็นกลียุค ได้เป็นยุคแห่งไฟอเวจีจะเผาผลาญเช่นยุคนี้ ในสภาพนั้นโลกวิญญาณทั้งพรหมโลก เทวโลกและยมโลกได้ประชุมพร้อมกันตรวจแดนพุทธภูมิว่า มีพระโพธิสัตว์องค์ใดเล่าที่มีความแข็งแกร่ง แก่กล้าสะสมบารมีสมควรที่จะเป็นพุทธเจ้าแห่งยุค ด้วยทิพยเนตร ทิพยอำนาจ ก็ได้พบพระโพธิสัตว์ สมณโคดม สมควรที่จะเสด็จลงมาโปรดสัตว์ในยุคนั้น จึงได้อาราธนาเทพบุตรแห่งชั้นดุสิตนั้น ลงจุติในพระครรภ์มารดาชื่อพระนางสิริมายา ท่านทั้งหลายลองหลับตานึกดูถึงความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของมนุษย์ในดินแดนชมพูทวีป ซึ่งเกิดการแบ่งแยกเป็นวรรณะสี่ในเมืองกบิลพัสก็ดี พาราณสีก็ดี มคธก็ดี สารวัตถีก็ดี กุสินาราก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งน่าปลงสังเวช เมื่อมนุษย์ทุกคนต่างคนต่างมาเกิด ต่างคนต่างมาใช้กรรม เหตุไฉนจึงต้องมีการแบ่งชั้นวรรณะจนเกินวิสัยการเป็นคนเล่า การที่มนุษย์จะฆ่ากัน ในชมพูทวีปกำลังจะอุบัติขึ้นในยุคนั้น จึงเป็นการสมควรที่ทางโลกวิญญาณ ได้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในพื้นแผ่นดินปฐพีแห่งชมพูทวีป ในครั้งนั้นในวันนี้ องค์พระสมณโคดมนั้นเป็นนักปราชญ์แห่งการสะสมมาแต่ละชาติ เพื่อโปรดสัตว์จะลงคุณความดีและศาสนาโดยแท้จริง เมื่อพระองค์ถูกส่งมาโปรดสัตว์แล้ว สิ่งแรกที่พระองค์ต้องทำคือ การทำลายระบบวรรณะทั้งสี่เพื่อให้สัตว์โลกมีเสรีภาพแห่งการครองตน ครั้งที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้หนีออกจากพระราชวังเพื่อครองตนเป็นนักบวช และในการต่อมาก็ได้โปรดสัตว์เหล่าพระประยูรญาติ เหล่ามนุษย์ทั้งหลาย เหล่าประชาชน เหล่าเดรัจฉี เหล่าพราหมณ์ เหล่าสูตร เหล่าจัณฑาล เหล่ากษัตริย์ ได้ร่วมกันเป็นวงศากยมุนีขึ้นในพื้นแผ่นดิน และต่อมาก็ได้ทำการแผ่ขยายอาณาจักรแห่งธรรมะทั่วไปทุกทวีป และได้เข้าสู่แคว้นต่างๆของพื้นปฐพีแห่งโลกมนุษย์ หลังจากบากบั่นต่อสู้กับเจ้าลัทธิเหล่ามารทั้งหลายจนถึงวาระแห่งการปรินิพพานในวันนี้ ซึ่งท่านลองหลับตาดูในขณะนี้ว่าเหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายได้ทำการปลงสังเวชขึ้นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงหนอ ล้วนแต่เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แม้แต่องค์พระศากยะก็ยังต้องดับขันธ์ปรินิพพาน ทิ้งขันไว้ในโลกมนุษย์เหลือแต่จิตวิญญาณ กลับสู่โลกวิญญาณ ซึ่งเป็นการเทศนอกพระไตรปิฎก เนื่องจากมนุษย์ยุคต่อมาไม่เข้าใจก็แปลว่า นิพพานนี้ผิด ถ้าแปลให้ถูกศัพท์ของความจริงคือ นิพพานนี้ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง คำว่านิพพานังปรมังสุขังนี้แปลว่า นิพพานความเป็นสุขอย่างยิ่งก็คือท่านมีความนิ่ง มีความหยุด มีความละ มีความวาง นิพพานังปรมังสุญญังก็คือศูนย์จากการมีกิเลสครอบงำในจิตวิญญาณแห่ง สังขารของท่าน ท่านลองพิจารณาดูว่านี่เป็นสมบัติบัญญัติในโลกมนุษย์ กษัตริย์ตายว่าสิ้นพระชน รัฐบุรุษตายว่าถึงแก่อสัญกรรม มนุษย์ธรรมดาตายก็ว่าตาย ถ้าหมาแมวตายก็ว่าตาย นี่คือสมบัติบัญญัติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นคำว่านิพพานขององค์สมณโคดม ในการทิ้งขันธ์นี้ก็เช่นเดียวกันก็คือต้องทิ้งร่างซากศพไว้ในโลกปฐพีบนพื้นดินทราย ส่วนจิตวิญญาณขึ้นสู่โลกวิญญาณ เพื่อดูแลสอดส่องว่าศาสนาพุทธของตถาคตนี้ยืนยาวถึง 5,000 ปีหรือไม่ ซึ่งบัดนี้ศาสนาพุทธเลยพุทธกาลเพียง 2,567 ปี เหล่าอัฏฐาจารย์ เหล่าพีกาจารย์ยุคต่อมาไม่เข้าถึงซึ่งสัจจะอันแท้จริง ได้ผันแปรเปลี่ยนแปลงศาสนาขององค์สมณโคดมจนไม่รู้เป็นศาสนาอะไรในขณะนี้ โลกวิญญาณคิดว่าเมื่อสภาวะการมาถึงยุคนี้ โลกมนุษย์กำลังจะเกิดไฟอเวจีขึ้นเผาผลาญในไม่ช้า แหลมสุวรรณภูมิจะเป็นจุดชนวนแห่งการก่อ ทำอย่างไรเล่า จะระงับได้จึงมีมติให้ตรวจตราเหล่าโพธิสัตว์แห่งยุคในแดนพุทธภูมิมีใครบ้างที่มีฌานแกร่กล้า ก็ได้พบพระโพธิสัตว์แห่งกรุงสยามคือหลวงปู่ทวดฉายาว่าเหยียบน้ำทะเลจืดที่มนุษย์สมบัติให้ ซึ่งท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชครุปราจารย์ในยุคแห่งอยุธยา เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความแข็งแกร่ง แห่งความแกร่กล้าในพุทธภูมิของโลกวิญญาณ จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ต้องรับผิดชอบดูแลช่วยเหลือมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อเลือกได้แล้ว ถ้าให้มาจุติในโลกมนุษย์คงไม่ทันกาลเวลา เนื่องจากต้องใช้เวลาในการเติบโตแห่งกายเนื้อ ทางโลกวิญญาณเกรงว่าถ้าจุติลงมาคงจะไม่ทันในการที่จะโปรดสัตว์ เพราะฉะนั้นโลกวิญญาณจึงมีมติเพื่อช่วยสัตว์โลกให้ทันการ จึงให้องค์พระบรมโพธิสัตว์หลวงปู่ทวด ฉายาเหยียบน้ำทะเลจืดลงมาโปรดสัตว์ เป็นการมาในรูปของวิญญาณ แต่การที่จะมาโปรดสัตว์ในรูปวิญญาณนั้นจำเป็นที่จะต้องมีสื่อในการติดต่อระหว่างมนุษย์กับวิญญาณ คือผู้ที่มีญาณสัมผัสในร่างนั่นเอง โลกวิญญาณจึงมีมติ สั่งเหล่าเทพพรหมช่วยสอดส่องดูแลว่ามีมนุษย์ใดที่มีกรรมพัวพันกับโพธิสัตว์องค์นี้ ก็ได้พบบุตรหลานที่มีกรรมพัวพันอย่างแน่นแฟ้นในอดีต ได้จุติลงมาในโลกมนุษย์แล้ว และก็ได้เกิดอยู่ในดินแดนสยามด้วย เพื่อช่วยฟื้นฟูกู้ปฐพีแดนสยามอยู่ในขณะนี้ จึงมีมติสวรรค์ขึ้นในโลกมนุษย์ ในดินแดนอันเป็นสยามประเทศ ใช้เป็นสถานที่ทำงาน เพื่อเผยแพร่อาณาจักรโพธิสัตว์ต่อไปในการข้างหน้า แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นว่ามีมนุษย์ที่เข้าถึง ซึ่งสัจจะอันแท้จริงของโลกวิญญาณที่จะมาทำงานให้ลุล่วงไปด้วยดี เป็นการน่าปลงสังเวชยิ่งนัก โลกวิญญาณจึงได้วางแผนใหม่ จะตั้งอาณาจักรสงฆ์ขึ้นในโลกมนุษย์ งานจะดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับมนุษย์ช่วยกัน และขึ้นอยู่กับกาลเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คืนวันนี้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาเหยียบ ยังพื้นแผ่นดินไทย ขอให้ท่านจงปรับปรุงจิตใจ ปรับปรุงกาย เพื่อบำเพ็ญตนสู่แดนนิพพานเถิด ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เรียกคืนญาณบารมี ให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวแล้วมากกว่า 700 ชีวิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น ฟังมาถึงตรงนี้ โปรดใส่ข้อความว่า ข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่ได้เกิดในดินแดนแหลมสุวรรณภูมิ ขอให้ทุกท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น เจริญสุขเจริญธรรม ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ